แม้แต่ผมเองก็ยังหวังนะว่าชาตินี้จะได้เห็นทีมชาติไทยไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย เราคาดหวังว่าเราอยากเห็นฟุตบอลไทยไปบอลโลกถูกไหมแต่เราถามกองเชียร์ก่อนว่ากองเชียร์เราพร้อมไปบอลโลกเราหรือยัง สวัสดีครับผมอธิคม ภูเก้าล้วนครับผู้สื่อข่าวกีฬาอิสระ ใช้คำว่าอิสระดีกว่าเนาะ <laughs> ข่าวกีฬามันเป็นปรากฏการณ์ครับ หลายๆอย่างมันเป็นปรากฏการณ์ย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้ผมว่าคนไทยน่าจะเคยได้เห็นปรากฏการณ์หลายๆอย่างที่เกิดจากกีฬาในบ้านเราอย่างเช่น เรื่องของฟุตบอล เรื่องของวอลเลย์บอล เรื่องของกีฬายกน้ำหนัก เรื่องของ กีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเรา ไม่ว่ามวล ความรู้สึกของประเทศจะเป็นอย่างไร แต่วันหนึ่งหรือเหตุการณ์หนึ่งหรือปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในกีฬามันสามารถทำให้มวลทุกอย่างเปลี่ยนได้ลองย้อนกลับไปไม่ต้องไปไกลก็ได้ครับเอาอย่างในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ไทยเราเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์วันนั้นเราชนะ 2-1 ครั้งแรกในรอบ 15 ปีโอ้โหทุกคนเฮฮาดีใจนี่ครับคือปรากฏการณ์พวกนี้คือปรากฏการณ์ทั้งหมดเพราะฉะนั้น กีฬามันเลยเป็นเรื่องราวของปรากฏการณ์ครับเพราะฉะนั้นเวลาทำข่าวกีฬามันจะรู้สึกเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่ทำไม่ว่าจะเป็นปีแรกจนถึงปีสุดท้ายหรือปีต่อๆไปมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราเห็นบ้างมันมีความประหลาดใจอะไรต่อจากนี้บ้างมากกว่า เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันในวงข่าวกีฬามากๆก็คือ กีฬาแบบเป็นทีมบ้านเราอ่ะมันไม่ดังในขณะเดียวกันกีฬาประเภทบุคคลเนี่ยมันเด่นมากเราชอบคิดว่าเราสู้กับโลกใบนี้ไม่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีกีฬาบุคคลอีกหลายประเภทมากที่เราสู้กับโลกใบนี้ได้ยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆหลายคนรู้จักน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ สำหรับผมผมก็รู้สึกว่ากีฬาบุคคลต่างหาก ที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศกีฬาทีมเนี่ย มันสนุกเหมือนเวลาเราดูวอลเลย์บอลเนี่ยดูฟุตบอลสนุกเพราะเราเห็นการทำงานร่วมกันเป็นทีมของพวกเขา แต่ถามว่ามันประสบความสำเร็จหรือเปล่าเราต้องแยกก่อนความสนุกกับความประสบความสำเร็จคนละเรื่องกัน ดูแล้วสนุก กับดูแล้วประสบความสำเร็จมันคนละแบบกันสิ่งหนึ่งที่คนไทยเอามารวมกันคือสนุกด้วยแล้วก็อยากให้ประสบความสำเร็จด้วยเหมือนที่ มันมีวลีว่าบอลไทยไปบอลโลกกันแหละ ผมเชื่อว่าแม้แต่ผมเองก็ยังหวังนะว่าชาตินี้จะได้เห็นทีมชาติไทยไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายจริงๆผมว่ากีฬาทุกกีฬามันมีพัฒนาการในตัวของมันทุกๆวันไม่ใช่แบบเป็นเจนด้วยนะเป็นวันๆเลยนะวันนี้ต้องพัฒนามันไปเรื่อยๆแล้วมันถึงจะสู้เขาได้ในขณะที่เราพัฒนาคนอื่นเขาพัฒนาเหมือนกัน หลายองค์ประกอบมากที่จะทำให้กีฬาประเภทหนึ่งสำเร็จได้ เราเห็นโมเดลของ หลายๆชาติอย่างเช่น เราเห็นโมเดลฟุตบอลของเยอรมันเราเห็นโมเดลฟุตบอลของฝรั่งเศสแล้วเรารู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องไปพร้อมกันหลายๆอย่างมากทั้งการสนับสนุนจากภาครัฐทั้งเรื่องของ ควบคุม วิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการ ตัวนักกีฬาเองวินัยแล้วก็รวมไปถึงกองเชียร์ก็สำคัญ เราคาดหวังว่าเราอยากเห็นฟุตบอลไทยไปบอลโลกถูกไหม แต่เราถามกองเชียร์ก่อนว่ากองเชียร์เราพร้อมไปบอลโลกเราหรือยัง ถ้าวันหนึ่งทีมชาติไทยเราไปบอลโลกนะผมอยากถามคำถามนี้มากเลยเพราะในวันที่ทีมชาติไทยแม่งดิ่งแบบดิ่งลงไปอยู่แบบวันที่แพ้อินเดีย 4-1 วันที่เสมอกับเวียดนาม ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดแรกที่เราเสมอ 0-0 ในบ้านตัวเอง สุภโชคสารชาติโดนด่าแบบ โอ้โห ผมตกใจมากว่าการที่เด็กคนนึงพลาดแค่จังหวะเดียวแล้วไม่ทำให้ทีมชาติไทยชนะเหมือนไปฆ่าใครตาย แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแค่เนี้ย เราไม่ต้องดูองค์ประกอบที่ผมพูดมาทั้งหมดก็ได้นะ นักกีฬาเราอาจจะพร้อมเว้ยกองเชียร์เราพร้อมหรือยังตั้งคำถามตรงนี้ดีกว่า เรื่องหนึ่งที่เรายังทำไม่ได้คือการยอมรับเราไม่ยอมรับเข้าใจว่าการเชียร์ฟุตบอลน่ะมันก็อยากเห็นการเชียร์มันอยากเห็นชัยชนะเว้ยมันอยากเห็นความสำเร็จแต่ด้วยศักยภาพมาตรฐานระบบนักกีฬาระดับมันยังไม่ถึงตรงนั้นมันต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนิดนึงบางคนก็ไล่ก็มีนะแช่งแม่งทุกเกมอ่ะ แช่งทุกเกมแช่งทีมชาติไทยกูข้องใจมากแช่งทีมชาติไทยทุกเกมมึงเป็นอะไรวะแช่งทีมชาติไทยทุกเกมคือเราข้องใจกับบริบทพวกนี้เหมือนกันนะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะผมว่าเรื่องหนึ่งที่กองเชียร์ไทยยังมีน้อยไม่ใช่ไม่มีเลยคือเรื่องของการยอมรับ ถ้าเรายอมรับได้วันที่เราชนะเรายินดีเป็นเรื่องปกติละแต่วันที่เราแพ้เราต้องยอมรับว่า เราแพ้